สีสวย กลิ่นหอม น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูเล็กอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการสอนมือใหม่ วัยเกษียณมาทำขนมกันนะคะ เพื่อที่ถึงวันที่เราเกษียณจริงเราจะได้ไม่เหงาแล้วก็มีรายได้ด้วยค่ะครูเล็กจะพยายามเอาเมนูที่มีส่วนผสมน้อยๆ แล้วก็ทำไม่ยากนะคะ มาสอนเพื่อนๆ ในวัยใกล้ๆกับครูเล็กนี่แหละ <laughs> วันนี้นะคะ เมนูที่ครูเล็กจะทำก็คือทูเล่ค่ะ
ทูเล่เป็นขนมเบื้องของฝรั่งเศสนะคะ
ทำง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีนิดเดียวค่ะ แค่นี้เตรียมไม่ยากนะคะ
เพื่อนๆไปดูสูตรใต้คลิปนะคะ แล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการนำไข่ขาวนะคะ เนยแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ มาคนให้เข้ากันเลยค่ะ
เนยนี้เป็นเนยที่ครูเล็กไปละลายแล้ว แล้วก็รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เติม แป้งลงไปใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะ ยกเว้นอัลมอนด์ของเราเนาะ อัลมอนด์สไลด์ยังไม่ต้องอบนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมส่วนของอัลมอนด์ลงไปค่ะ นี้เราต้องคนเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้อัลมอนด์เราอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว ได้แบบนี้นะคะ คุณเล็กจะพักเขาไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ของเหลวเนี่ย
เซตตัวก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เกาะติดกับ อัลมอนด์สไลด์ของเราด้วยค่ะ
พอครบเวลานะคะ เราก็จะเอามาใส่บล็อกค่ะ ใส่พิมพ์ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้พอดีคุณเล็กไปเอาขวดน้ำมาค่ะ แล้วก็มาตัด ให้เป็นบล็อกกลมๆนะคะ เพื่อเป็น เหมือนกับเป็นแนวเฉยๆอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเกลี่ยให้เขาบางที่สุดนะคะ เราจะไม่ทำให้อัลมอนด์ซ้อนกันเยอะๆ ให้เขาบางๆ แล้วเขาจะได้กรอบค่ะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย หนาไปเราก็มาค่อยๆกด ให้กระจายกระจายแบบนี้นะคะ ให้เขาบางที่สุดค่ะ เขาจะได้กรอบ ไม่ให้อัลมอนด์มันซ้อนกันเยอะๆเนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่กรอบค่ะ ทรงอาจจะไม่สวยนะคะ แต่รับรองความอร่อยค่ะ คุณเล็กฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามตอนนี้เนาะ เล็กจะพยายามนำเมนูง่ายๆ แล้วก็ทำไม่ยาก แล้วก็ส่วนผสมน้อยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกันไว้ก่อนนะ ตอนนี้เราเปิดเตาไว้แล้วนะคะ 150 องศาค่ะ เปิดไว้ตั้งแต่ตอนที่เราพัก ส่วนผสมไว้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราค่อยๆกดลงไปเขาก็จะกระจายออกมาเอง ไม่ยากเนาะ อยากให้เพื่อนๆทำนะคะ แล้วก็มาแชร์กันนะคะ ว่าใครทำแล้วเป็นยังไง ได้ผลหรือเปล่า เพราะมีหลายคนนะคะ ตอนเมนูขนมปังเนี่ยมีคนส่งการบ้านคุณเล็กมาหลายคนมากเลยอะ ทำให้รู้สึกดีจังเลย เพราะว่าทำแล้วมีประโยชน์ แค่คลิปคุณเล็กมีประโยชน์ต่อใครสักคนหนึ่งคุณเล็กก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้ามีหลายๆคนยิ่งดีใจใหญ่เลย เสร็จแล้วค่ะ ไปอบกันค่ะ คุณเล็กตั้งเวลาไว้ที่ 15 นาทีนะคะ ไฟ 150 องศาค่ะ ไม่พัดลมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีพัดลมก็ได้เนาะ จะพัดลมหรือไม่พัดลมก็แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านน่ะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลย หอมมากๆเลย สีกำลังสวยเลยนะคะ ตอนที่เราเอาออกมายังร้อนอยู่นะคะ เราก็ค่อยๆแซะเลยค่ะ เขาก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปวางไว้บนตะแกรง
ไว้ก่อนค่ะ
หอมมากเลย อันนี้คุณเล็กใช้เวลาไป 15 นาทีแรกนะคะ แล้วสีเขายังไม่สวย คุณเล็กก็เลยเพิ่มเวลาไปอีก 5 นาทีค่ะ เป็น 20 นาที สีสวย กลิ่นหอม น่าทานมากเลยค่ะ สูตรนี้ได้ไปทั้งหมด 19 ชิ้นนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเพื่อนๆทำให้บางกว่านี้เนาะ ได้ถึง 20 ชิ้นละค่ะ คุณเล็กว่า
เราก็จะรอให้เขาอุ่นอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความกรอบกันค่ะ คุณเล็กแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเก็บเขาตอนอุ่นๆนะคะ ไม่ควรปล่อยให้เขาเย็นเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้รับความชื้นนะคะ แล้วเขาก็จะไม่กรอบมากค่ะ ทูเล ตูเล ทูเล่ ตูเล่ หรือขนมเบื้องฝรั่งเศสของเรานะคะ ตอนนี้ก็อุ่นลงแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กจะมาชิมให้ดูนะคะ แต่เราต้องมาทดสอบความกรอบกันก่อนค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ กลิ่นเนยส่งกลิ่นหอมละมุนมากเลยค่ะ สีก็สวยมากเลยด้วยค่ะ ตอนนี้คุณเล็กชักจะหลงไหลกับเขาไปแล้วค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะ ส่วนผสมก็น้อยค่ะ อย่าลืมนะคะ สววัยเกษียณทั้งหลาย คุณเล็กชวนมาลองทำเลยค่ะ
เรามาลองชิมกันดีไหมคะ นี่เลยค่ะ คุณเล็กยังมีซ้อนกันอยู่บ้างอะนะคะ ก็เลย ถ้าเพื่อนๆทำได้บางกว่านี้ยิ่งดีเลยค่ะ เป็นการเพิ่มจำนวนสินค้าของเราด้วยนะคะ แล้วก็ ขนมเราก็จะกรอบมากด้วยค่ะ ว่าแล้วก็ขอชิมก่อนเลยนะคะ กรอบขนลุกเลยค่ะ <laughs> นึกถึงขนมถั่วทอด นึกถึงยายคนหนึ่งที่เขาทอดถั่วขายอะค่ะ ถั่วทอดตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะผสมเนื้อกลอยลงไปด้วยอะค่ะ รสชาติคล้ายกันมากเลยค่ะ แต่ว่า อันเนี้ยเราก็ยังได้ประโยชน์ เยอะกว่านะคะ เพราะว่าเรามีเนื้ออัลมอนด์เยอะกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปทอดในน้ำมันเนาะ อร่อยค่ะ คุณเล็กแนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ เผื่อจะต่อยอดไปเป็นสินค้าขายดีของเรา เผื่อเพื่อนๆทำไปฝาก เพื่อนฝากญาตินะคะ แล้วก็มีคนสนใจแล้วเขาก็อาจจะสั่ง เราก็จะมีออเดอร์ เสร็จแล้วเราก็จะมีรายได้นะคะ วัยใกล้เกษียณอย่างคุณเล็กนะคะ คุณเล็กชวนมาทำเลยค่ะ เราจะได้มีรายได้เสริมตอนที่เราเกษียณจริงๆเนาะ แล้วจริงๆก็คือที่สำคัญก็คือเราก็จะไม่เหงาอะค่ะ อย่าลืมไปทำแล้วก็มาส่งการบ้านคุณเล็กบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามคุณเล็กเนาะ ติดตามกันไว้ก่อนนะคะ เราจะได้มีคลิปใหม่ๆมาดูกันทุกวันเนาะ อย่างน้อยก็ไม่เหงาแล้วค่ะ มาฟังเสียงคุณเล็กแล้วกันนะคะ วันไหนอยากทำค่อยลุกขึ้นมาทำ ไม่มีใครว่าเราเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ